เป็นเครื่องคิดเลขที่มาพร้อมกระดานโน้ตให้แบบนี้เลยทุกคนขามีปากกามาให้พร้อมเลยนะ ที่สำคัญคือเขียนง่ายเขียนลื่นเหมือนเขียนบนกระดาษจริง ๆ แล้วก็ลบง่ายดายมากๆเพียงกดปุ่มแค่ปุ่มเดียวค่ะ ทุกอย่างก็คือเคลียร์แล้วเขียนใหม่ได้เลยอะ่ะบอกเลยว่าฟังก์ชันการใช้งานแบบนี้นะคะ ตอบโจทย์น้องๆนักเรียนนักศึกษามาก คือไม่ต้องหากระดาษทดอีกแล้วทุกคนสะดวกสบายมากค่ะเผลอๆนะคะ
และ
จะทำให้การเรียนคณิตศาสตร์เป็นเรื่องง่ายขึ้นมาเลยทุกคน นอกจากนี้นะคะ การใช้งานยังเหมาะกับแม่ค้าสายอาหาร
แม่
ร้านอาหาร ร้านกาแฟนะคะ ทุกคนค่ะคือไม่ต้องหากระดาษจดอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วสามารถโชว์ให้ลูกค้าดูได้เลยนะคะ ไม่มโนอุ๊ยบอกเลยว่าใช้งานดีมากที่สำคัญนะราคาตะมุตะมิมากทุกคน ร้านส่งมาให้ถึงบ้านแบบนี้เลยนะคะ มี soft soft bag กันกระแทกมาให้ด้วยที่สำคัญคือมาพร้อมคู่มือการใช้งาน
มี
ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องคิดเลขแบบ สิบสอง หลักทุกคนใช้ได้ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็พลังงานแสงค่ะทุกคนขาแล้วปากกามีมาให้ถึง
ใช้
สอง ด้ามทำไมต้อง สอง ด้ามไม่รู้สงสัยกลัวหายมั้งแต่โคตรดีเลยทุกคนขาเสียบปากกาไว้ด้านข้างไม่มีหายแน่นอน
ในส่วนมุมทั้งสี่ด้านนะคะ
ก็จะมียางกันลื่นให้ด้วย โอ้โห วางแล้วจับยึดติดพื้นที่ได้เลย ทุกคนค่ะกดในตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือนะคะ ใครอยากได้จิ้มเลยค่ะ